สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง วันนี้ก็สกู๊ป Godzilla The Series กันนะครับ จริงๆมันก็จะเข้าสู่ซีซั่นสองแล้วนะครับ Godzilla Series มีสองซีซั่นเนาะแต่ผมคิดว่าในชื่อคลิปเนี่ยผมคิดว่าก็รวมๆไปเลยนะครับ ประมาณว่าทั้งซีซั่นยาวไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องเป็นตอนที่อุ้ยพล็อตเรื่องนี่มันแอบคล้ายหนังบางเรื่อง แถมก็มีการเรียกว่าไง reference หนังอีกหลายเรื่องนะครับ แต่มันก็มี plot hole ที่ผมคิดว่าต่อให้มันเป็นการ์ตูนเด็กแต่ มันก็ยังรู้สึกว่ามันดู ง่ายไปหน่อยนะครับ ในตอนนี้นะครับ แถมตอนนี้เป็นตอนที่สัตว์ประหลาดเองก็ค่อนข้างจะดู เข้าใจสัตว์ประหลาดแนวไซไฟมันก็โดนนิวเคลียร์กลายพันธุ์ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีการอธิบายชัดเจนว่ามันกลายพันธุ์มาจากอะไรนะครับรู้แค่ว่ามันก็คือสกายเน็ตเวอร์ชั่นไคจูนะครับ โดยเปิดมาแล้วก็เห็นว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยกำลังอ่าเล่นของเล่นไอ้รถบังคับวิทยุ และปรากฏว่ามันก็มีอุกกาบาตขนาดเล็กเนี่ยตกลงมานะครับ มันไม่ตกอ่ะ มันบินว่อนแล้วตกลงมา และมันก็เริ่มกินตัว รถบังคับวิทยุ จนรถบังคับวิทยุเนี่ยมันก็ขยับได้เองนะครับ แล้ว intro ก็มานะครับ หลังจากนั้นก็ตัดกลับเข้าสู่เรื่องราวของกลุ่มของนิกเหมือนเดิมนะครับ เราก็เห็นว่าแต่คนก็ยังคงเป็นตัวละครกลุ่มเดิมที่มีปัญหาเดิมๆนะครับ ตั้งแต่ตัวแลนดี้มักจะไปดัดแปลงไนเจลตามใจชอบ spoil ไนเจลไม่ตายและไม่มีบทด้วยนะครับ เรียกว่า จะโชคดีหรือโชคไม่ดีก็แล้วแต่นะครับ แล้วนิกเนี่ยแกก็เลยมองว่าโอ้ มีคนตีพิมพ์หนังสืองานวิจัยเกี่ยวกับหนอนของเขาแล้วนะครับ ทุกคนก็แบบเหมือนประชดนะครับ ว่าแบบมันดังมันเป็นเรื่องที่แบบดังขนาดต้องมาตีพิมพ์ขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรแบบนั้นนะครับ เอลซี่เองก็เหมือนที่ปัญหาต่อจากไอ้บทตอนที่เธอเนี่ยไปงานแต่งงานของน้องสาวเนาะว่าเหมือนพ่อแม่เธอก็อยากเธอแต่งงานมีผู้ชายคบแบบอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งตอนก่อนนี้เธอไปงานแต่งน้องสาวใช่ไหมคราวนี้เป็นงานคืนสู่เหย้า ซึ่ง ก็เพื่อนส่วนใหญ่ในคณะก็มีลูกมีผัวมีเมียกันหมดแล้วนะครับ ตัวเองก็เหมือนแบบกลัวตัวเองแบบจะโดนไปเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นนะครับ จากนั้นเจ้าตัวสัตว์ประหลาดที่ว่าก็มานะครับ ก็ตลกดีคือมันเริ่มต้นจากรถบังคับวิทยุ และพอมาเห็นรถขายฮอทดอก มันก็ไม่กินรถขายฮอทดอก แล้วรถคันนั้นก็อาละวาดนะครับ จนเรื่องราวเนี่ยรู้ไปในหูของกลุ่มฮีทละ พวกนี้ก็งงไง ฮะ รถขายฮอทดอกอาละวาด มันคืออะไรนะครับ ตัวแมนเดลที่เห็นเนี่ยก็เหมือนว่าเออ มันเป็นสิ่งมีชีวิต ในเรื่องเขาพยายามบอกว่ามันเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตบนเครื่องจักรที่มันสามารถ control ได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ดีว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ มันมีสัตว์แบบอารมณ์แบบมันเป็นสิ่งมีชีวิตสามารถควบคุมเครื่องจักรได้อย่างนั้นเหรอ และมันก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยการกินพวกเครื่องยนต์เครื่องจักรแต่ละอย่างนะครับ เรียกว่ายิ่งปล่อยไปเนี่ยมันยิ่งอันตรายต่อมนุษย์นะครับ และที่บอกไปมันมี subplot เล็กของตัวเอลซี่ค่ะนะครับ เมื่อระหว่างที่ไล่ล่าตัว หุ่นยนต์ไคจูเนี่ย เอลซี่ก็ไปเจอเพื่อนร่วมรุ่นนะครับที่เหมือนมาอ้าวไม่ได้เจอกันนานเดี๋ยวก็ไปงานคืนสู่เหย้าแล้วเนาะอะไรแบบนั้นเธอก็เหมือนเธอก็ไม่ได้กันแน่กันแหนหรอกเธอแค่บอกว่าตัวเองแต่งงานแล้วอะไรแบบนั้นเธอก็เหมือนเอ้ย มีผู้ชายมีคนพิเศษหรือยัง เอลซี่ก็แบบอ่าก็ไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นนะครับกลุ่มของโมเมนเดลเนี่ยก็พยายามวิเคราะห์เศษเครื่องจักรที่เก็บมาได้ไงเขาก็ยังไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะครับ และที่บอกไป subplot เดิมนะครับเมื่อมีคนส่งชุดเดรสมาให้ตัวเอลซี่ก็งงใครส่งมานะครับซึ่งที่ผมเล่าไปเนี่ยเพราะว่ามันส่งผลต่อตอนจบนิดหน่อยที่บอกไป subplot ตอนนี้ก็โอเคแหละและแมนเดลก็ได้คิดค้นปืน อี เอ็ม พี นะครับที่สามารถทำลายเครื่องจักรได้ก็ อี เอ็ม พี อ่ะแบบเดียวกับที่พลังของมูโตใน MonsterVerse ใช้นะครับ ตอนแรกคิดว่าเออไอสัตว์ประหลาดสายเครื่องจักรเนี่ยมันก็น่าจะสู้พวกมูโตไม่ได้นะครับแล้วเกิดเปรียบเทียบ MonsterVerse นะแต่เฮ้ยไอตัวนี้แม่งร้ายใช่ย่อย เพราะต่อมาเนี่ยมันเริ่มกินจนตัวมันใหญ่แทบจะใกล้เคียงก็อดซิลล่าเลยนะครับตัวแมนเดลก็แบบเออ say hello แบบทักทายตัวปืนอาวุธของเขาหน่อยเขาก็ปล่อย อี เอ็ม พี ใส่แต่ปรากฏว่ามันสามารถสะท้อน อี เอ็ม พี กลับได้ อี เอ็ม พี ใช้กับมันไม่ได้เรียกว่าโคตรเจ๋งอ่ะ คือเป็นสิ่งมีสายเครื่องจักรไงถ้าเกิดสมมุติแบบไปตีกับมูโตเอ้ยตัวนี้ก็ยังพอสู้ได้นะครับแล้วก็จิก็โผล่มาโผล่มาแบบเอ่อมันเหยียบอยู่บนตึกที่กำลังก่อสร้างคือโครงมันยังไม่เสร็จเลยนะครับก็อดซิลล่าตัวมันก็ใหญ่เลย <laughs> มันไม่พังหรือวะจริงๆมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เวอร์ชันหนังเนี่ยก็แปดแล้วเนาะคือสถานที่ก็อดซิลล่ามันกระโดดหรือเหยียบเนี่ยบางทีมันก็ไม่พังนะครับ แต่ที่มันควรจะพังนะก็อดซิลล่าตัวมันก็ไม่เล็กนะเราเห็นว่าตอนแรกไอ้ตัวเครื่องจักรเนี่ยมันก็สู้ก็อดซิลล่าไม่ได้มันก็อ่ะจงใจหนีนะครับมันพยายามหนีแต่ก็อดซิลล่ามันก็สะดุดไปโดนสายไฟฟ้าและมันก็สลบไปเพราะโดนไฟช็อตนะครับ เรียกว่ามันก็เหมือนก็อดชวะยุคต้นๆที่ไม่ค่อยถูกกับสายฟ้าเท่าไหร่นะครับและแมนเดลก็ยังซวยต่างหากเพราะระหว่างต่อสู้แมนเดลดันถูกตัวสัตว์ประหลาดกลืนเข้าไปนะครับ เรียกว่าอ่ะ แมนเดลนี่สวยทุกตอนเลยเนาะตอนที่ผ่านมาเนี่ยแกแบบแกไม่ใช่สายลุยเลยและแกก็ต้องมาลุยทุกครั้งนะครับแกก็ต้องหาวิธีเนี่ยอ่ะจัดการเจ้าตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยจากภายในร่างกายของมันเขาก็ได้เห็นว่าในตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยมันมีจอที่มันเขียนว่า แซด คอม นะครับมันเหมือนว่าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันกำลังขโมยข้อมูลอินเทอร์เน็ตเพื่อหาข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับโดยมีตัวหมายเลขตอนแรกแกคิดว่าเป็นรหัสไงก็พยายามให้ตัวแลนดี้เนี่ยคอยถอดรหัสว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับซึ่งมันก็มีช็อตเจ๋งที่ตัวสัตว์ประหลาดมันกำลังจะกินรถไฟนะครับตัวนิกมันก็พยายามจะถอดโบกี้เพื่อให้อ่ะกลุ่มผู้โดยสารเนี่ยออกไปยังปลอดภัยนะครับอ้าวแล้ว ฝั่งคนขับอะพอให้สัตว์ประหลาดมากินโล่ส่วนคนขับไงแล้วตัวการ์ตูนไม่พูดถึงเลยนะครับแสดงว่ามันน่าจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าการ์ตูนแล้วเนี่ยสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงคนตายนะคือแบบรถถังโดนยิงคนก็หนีออกมาทันนะครับแต่นี่คือเราไม่เห็นก็น่าจะตาย ทางด้านของนิกที่อาจปล่อยโบกี้ได้พอไม่มีคนขับรถไฟมันก็ไม่หยุดไงเรียกว่าซวยละแต่ก็จิก็มาช่วยนะครับ ก็มาช่วยแบบสไตล์ก็จิเนาะมันพยายามจับรถไฟจนคนข้างในต้องหาทางหลบนะครับดีนะคนมาเยอะเหมือนบ้านเรานึกภาพเดี๋ยวเกิดเป็นรถไฟ บี ที เอส บ้านเราแล้วก็ซ่าจับรถไฟด้วยที่แบบเดียวกันเนี่ยผู้คนในรถนี่คือตายได้เลยนะเพราะในโบกี้นี่คนน้อยเออคนสามารถลุกออกจากที่นั่งแล้วก็หมอบได้นะครับจากนั้นเราก็รู้เป้าหมายของตัวสัตว์ประหลาดสกายเน็ตและผมก็เรียกสกายเน็ตแล้วกันเพราะว่าพล็อตมือคนเหล็กมากๆนะครับมันกำลังไปโรงงานนิวเคลียร์โรงงานที่เก็บขีปนาวุธนิวเคลียร์นะครับ ตอนหลังมาเดียวก็รู้ว่าไอตัวหมายเลขในจอในซัตคอมเนี่ยมันไม่ใช่รหัสมันคือพิกัดมันตั้งใจจะกินนิวเคลียร์แล้วก็ยึดหัวรบนิวเคลียร์เพื่อยิงไปยังกรุงแบกแดดเพื่อ นั่นแหละ สงครามกวาดล้างมนุษยชาตินะครับแบบเดียวกับคนเหล็กเป๊ะๆเลย ซึ่งสงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันถึงทำแบบนั้น ในเรื่องก็บอกแค่ว่าเออมันคือเครื่องจักรมันคงตั้งใจทำลายสิ่งมีชีวิตทุกอย่างให้เหลือเครื่องจักรของมันเองนะครับพล็อตคนเหล็กมากๆแล้วพล็อตโหยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือ นึกภาพดิ โรงงานฐานที่เก็บจรวดนิวเคลียร์ อาวุธที่แบบมันทรงพลังมากมันก็ต้องมีการป้องกันแน่นหนาใช่ไหม ในฐานนี่มีอะไร รถถังสามคันเฮลิคอปเตอร์สองคัน ทหารมีไม่กี่ตัวแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ด้วยนะครับคือ โรงงานนิวเคลียร์มันก็ต้องมีการป้องกันการถูกลักขโมยหรือว่าถูกโจรกรรมเนาะแล้วเรามี <laughs> ทหารกองกำลังป้องกันแค่เนี้ยแถมทหารไม่โง่อีกต่างหากในฐานนี้ดูเหมือนจะไม่มีผู้บังคับบัญชาด้วยซ้ำเพราะเราเห็นว่าก็อดซิลล่าก็โผล่มาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้ สัตว์ประหลาดมันกำลังไปยังโรงงานนิวเคลียร์เพื่อจะใช้งานขีปนาวุธนิวเคลียร์แต่เฮลิคอปเตอร์จู่โจมมันทำไมรู้ไหมไล่ยิงก็อดซิลล่า คือไม่เห็นหรือว่าสัตว์ประหลาดนั้นมันกำลัง แบบจะเกาะนิวเคลียร์จะยึดอาวุธนิวเคลียร์อยู่อะแล้วมันไปเล็งยิงก็อดซิลล่าหน้าตาเฉยคือ มันโง่พล็อตมันดูโง่แปลกๆตอนไม่การ์ตูนเด็กก็เถอะแต่ ทหารน่ะ ไอ้น้อยก็ทำให้มันดูแบบเออให้เรารู้สึกว่าไอ้ทหารคนนี้มีประโยชน์หน่อยถือว่าไม่ใช่ไว้พวกนี้ไม่มีประโยชน์อยู่ฝั่งเดียวนะครับ เราจะเห็นว่าตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยมันแฮ็กข้อมูลนะครับแฮ็กข้อมูลของโค้ดเพื่อจะเอาโค้ดนิวเคลียร์มาใช้ยิงนะครับซึ่งมันก็มีเวลาอยู่แหละตัวแมนเดลก็คอยอ่ะจัดการแฮ็กข้อมูลจากภายในนะครับเอวาก็เกือบตายแหละ สุดท้ายก็หยุดไม่ทันนะครับตัวสกายเน็ตไคจูเนี่ยมันก็สามารถได้โค้ดรหัสปล่อยนิวเคลียร์แล้วมันก็ปล่อยนิวเคลียร์ได้ตอนนั้นทุกคนแบบสิ้นหวังมากแต่ละดี้แกยิ้มละลื่นไงนี่ก็แบบยิ้มทำไมนี่กำลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนะ เออถึงฉันจะหยุดการถลังไม่ได้แต่ฉันก็เปลี่ยนพิกัดได้แล้วก็เป็น dialogue ที่ก๊อป reference มาจากหนังนะครับในอวกาศคุณจะไม่เสียงระเบิดตู้ม
In space, no one can hear you explode.
ก็ล้อมาจากเอ่อ dialogue ในเอเลี่ยนภาคแรก ไม่ใช่ dialogue ดิ เป็นเหมือนคำโปรยในหนังเอเลี่ยนภาคแรกว่าในอวกาศเราจะไม่ได้เสียงคุณกรีดร้องนะครับ อันนี้ก็เหมือนล้อมาเนาะ แล้ว นิวเคลียร์ก็ลอยไปอวกาศแล้วก็ตูมนะครับ คล้ายๆ Iron Giant นะครับ แต่ Iron Giant ดู Impact ไปเยอะ เพราะระเบิดมาอยู่ใกล้ชั้นบรรยากาศกว่านะครับ จริงๆผมสงสัยว่าเขาสามารถควบคุมพิกัดให้มันยิงไปนอกโลกได้ด้วยหรือว่าโคตรเจ๋งนะครับอ้อแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยน location เพราะว่าตอนอัดจากข้างนอกมาผมลืมพูดถึงอย่างหนึ่งไป พอกลับมาห้องก็เลยอ่ะงั้นพูดเพิ่มเติมนะครับหลังจากบึ้มตัวสัตว์ประหลาดสกาเน็ตได้เนี่ย คือมันก็บังเอิญบังเอิญแหละ ใบเสร็จจากการระเบิดมันร่วงลงมานะครับ ก็เลยรู้ว่าไอ ใบเสร็จเนี่ยมันเป็นใบสั่งซื้อของไอชุดจุลที่ส่งมา ชื่อโดยแมนเดลนั่นเอง เราก็เลยรู้ว่าอ่ะแมนเดลเนี่ยแอบชอบตัวเอลซี่อยู่นะครับ ทั้งสองคนก็หวานๆกันนะครับ ซึ่งเคยจะได้แมนเดลเองก็เคยมีสาวออกเดทอยู่ครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ สาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับเคยจำได้นะแลนดี้ก็แซวไงประมาณแบบเออแมนเดลออกเดทเนี่ยนะ ให้โลกแตกๆเลยจะดีกว่านะครับ ก็เป็นการแซวไปนะครับ ก็เป็นตอนที่หลายคนก็น่าจะมีคู่ของตัวเองนะครับรวมถึงตอนจบก่อนขึ้นเครดิต แล้วก็เห็นว่า In loving memory of Min Kim นะครับ ก็แสดงว่ามีคนที่เสียชีวิตไปทีมงานเสียชีวิตไปนะครับ ผมก็ลองหาดูว่าเขาคือใครกันแน่ ข้อมูลน้อยมากนะครับ ขนาด แบบอะไรวันเกิดหรือว่าวันที่เสียชีวิตก็ไม่ได้บอกไว้ซ้ำนะครับ มินคิมเป็น Art Departure ของ Godzilla The Series นั่นเองนะครับ ก็ขอไว้อาลัยในที่นี้นะครับ ถึงจะนำมาแล้วก็ตาม อ่ะ กลับเข้าฉากข้างนอกเมื่อกี้ใหม่นะครับ เรียกว่าพอนี้ก็หยุดยั้งมาสิ้นโลกได้ แบบฉิวเฉียดนะครับอย่างที่บอกไปมันดูง่ายมากคือพวกนิกแลนดี้สามารถเข้าไปในโรงงานนิวเคลียร์เพื่อไปแฮ็ก โค้ดนิวเคลียร์ง่ายๆเลยแล้วทหารหายไปไหนหมด คือพวกแบบคนคอยดูแลพวกข้าบัญชาหายไปไหนทหารคอยเฝ้าหายไปไหนทุกคนหนีสัตว์ประหลาดหมดเลยใช่ไหม คือโลกจะแตกก็เอาตัวรอดก่อนใช่ไหมนอกจากยุทโธปกรณ์ป้องกันยังน้อยแล้วมันยังโง่อีกเนาะขี้ขลาดต่างหากนะครับ เรียกว่าพอเรื่องโดยรวมมันลุ้นใช้ได้ แบบโอ้โหมันจะเกิดวันสิ้นโลกแบบคนเหล็กใช่ไหมสัตว์ประหลาดก็ดูโกงใช่ย่อยนะครับที่มันคอยกินเครื่องจักรแล้วมันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆแต่มันมาผิดหวังก็ตรงไอ้ทหารนี่แหละคือกองทัพอะ เผลอๆไอ้ฐานกองทัพในการ์ตูนเรื่องเดียวกันเนี่ยที่ฮิกเพื่อนของนิคคอยดูแลเนี่ยมันยังมีกองทหารมากกว่านี้นะแล้วนี่คือ ฐานปล่อยนิวเคลียร์ ผมก็มีความรู้เรื่อง ที่เขาเก็บบรรจุนิวเคลียร์ว่าเขาเก็บกันยังไงนะแต่ผมคิดว่ามันคงไม่น่าจะบอบบางขนาดนี้หรอกนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกันตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าตอนนี้ผมบ่นไปเยอะเลย จากการชมกันนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กันเยอะ ขอบคุณท่านที่ตามมาตลอดสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ